ดาบดำเอ้ย ว่าไง ค้างนี่เหรอเย็นนี้นะ
Okay.
ฝนจะตกไหมเนาะเย็นนี้ ตะวันร้อนๆละ ออกมาดูเจ้าดาบดำหน่อย ดาบดำ <laughs> ท่านอน แสนจะสุขี ว่าไงลูก เธอจะนอนนี่เหรอเย็นนี้นะ ฮะ นอนนอกวัดเหรอลูกวันนี้นะค้างนี่เหรอ ฝนตกเมื่อตอนบ่ายๆเนี่ยก็เลยเอา ร่มสองคัน มากาง พอได้หลบฝน
Okay.
ฮะ นอนดึกแล้วเมื่อคืนนี่ทำไมวันนี้นอนเยอะจังเลย ดำจะนอนนี่เหรอลูกเย็นนี่นะ พี่เอายากันยุงมาจุดกับเอาตะเกียงมาให้แล้วนะนั่น โอเค นอนแต่หัววันจังเลย ไม่กลับวัดเหรอวันนี้ หืม ดาบดำไม่กลับวัดเหรอลูกวันนี้นะเดี๋ยวนะถนนเสร็จแล้วพี่สร้างเพิงกาแฟนะให้ดาบดำมานอนตรงนี้นะ
Okay.
หลบแดดหลบฝนนะลูก มานอนเฝ้าร้านกาแฟให้พี่นะ
Okay.
โอเค เธอจะนอนนี่เหรอ ดูไข่เขา ไข่นี่มันจะอักเสบเลย ให้ยาไปแล้ววันนี้วันที่สามรู้สึกจะดีขึ้นนะจูนี่ก็มีแบบเหมือน เป็นไส้เลื่อนหรือเปล่า เด็กวัด ว่าไงลูก หืม นอนนี่เหรอเย็นนี่นะ เดี๋ยวพี่หยุดจุดยากันยุงแล้วก็จุดตะเกียงให้แล้วนะ
I love you.
ดามเข้าไปนอนหลบฝนนะเวลาฝนตกเข้าไปนอนใต้ร่มนะโอเคหาอะไรมาปูให้ก็ไม่รู้จะนอนหรือเปล่าชอบมานอนเกือกทรายนี่ ไม่นอนแต่หัววันจังเลยเป็นเด็กอนามัยแล้วนี่นอนแต่หัววันจังเลย ปกติเนี่ยกลับวัดแล้วนะ วันนี้นะมา standby เลย <laughs> ได้ข้าวสี่มื้อของว่างอีกต่างหาก ไม่ยอมกลับวัดเลยวันนี้ เดี๋ยวพี่ไปเอากระสอบมาปูให้ พอได้หลบฝนอยู่ ถนนเสร็จก่อนเดี๋ยวพี่จะสร้างซุ้มกาแฟให้นะดาบดำมานอนเฝ้าให้พี่นะ โอเค ไหนถนนเสร็จมาอีกแล้วนี่
Okay.
อู้เห็บมาอีกแล้วแกะออกให้ หาอะไรมาปูให้ดาบดำนะ โอเค อ่ะ โอเคนะ ฝนตกแล้วเข้าไปหลบในร่มนะ
Okay.
นี่หล่อนจะนอนให้หรือเปล่านี่ <laughs> พอได้กันฝนนี่จุดตะเกียงกับยากันยุงไว้ให้เดี๋ยวไปเอาหาอะไรมาปูให้หล่อน ตอนเที่ยงตอนบ่ายหล่อนก็มามุดอยู่นี่แหละตอนฝนตก โอ้ย วาสนาหมาน้อย โอเคนะ เดี๋ยวพี่ไปหา อะไรมาปูให้นอนนะลูกนะตกลงไม่กลับวัดเหรอเย็นนี้
No.
ค้างนี่เหรอ อ๋อบอค่ะหมาวัดเพิ่นบอกเพิ่นจะนอนนี่ บอค่ะบ่ไหวแล้ว <laughs> เลี้ยงบ่ไหวแล้ว <laughs> เพื่อนบ้านถาม เจอลูกหมาอีกแล้วเหรอ ค่ะหมาหลายหลายค่ะแถวนี้ อ่ะโอเคโอเค พี่ไปหาอะไรมาปูให้นะ มันจะค่ำแล้วนะ ดาบดำนะ โอเค
Okay.